สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี การคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จสมปรารถนา จงสร้างพลังบวก จงก้าวไปข้างหน้า แล้วเราจะพบกับความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไร ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง การทะเลาะวิวาท มีคดีความ การทะเลาะขอให้ระมัดระวัง เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมา ทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ผ่านมา การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา สิ่งที่คุณทำไว้คุณกำลังจะได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าที่กำลังจะได้เข้ามาค่ะ หัวใจระมัดระวังการเจ็บปวด การเลิกลา การพลัดพราก การจากลา ความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามา คนมีคู่ระวังการเลิกลาหรือการพลัดพรากจากกันเกิดขึ้นค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาที่ต้องจัดการค่ะ ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่รุมเร้าเข้ามาค่ะ แต่ยังไงก็ตาม คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะได้คนเข้ามานำความรักมาให้ เข้ามาชอบพอมาติดพัน คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่ดีเข้ามาค่ะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่คนมีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บุญบารมีที่ทำสะสมไว้ จะนำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตายหรือเกณฑ์เป็นทุกขลาภมีโชคเข้ามาแต่ระวังอุบัติเหตุสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย อาจจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารอาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะยังคงเหนื่อยกับอุปสรรคปัญหาเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาแต่การเงินจะได้ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กโชคลาภก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะการงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้จะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมษประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก เมษายนนี้ เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้อาจจะอิลุงตุงนางในเรื่องของความรักแต่คนมีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าการเจ็บปวดการพลัดพรากการจากลาคนมีคู่ช่วงนี้ขอให้ ประคับประคองในเรื่องของความรักด้วยค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภลูกโชคฟลุกๆจะมีเข้ามาในมือและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะการเงินค่อนข้างดี แต่ให้ระวังเป็นทุกขลาภมีลาภแต่ก็ขอให้ระมัดระวังค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานบริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ทุกอย่างจะแก้ไขจัดการไปได้แต่ก็ขอให้ระมัดระวังการเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ